สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศ และต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ แล้วก็ทุกทุกคนนะคะมาชมการทำกัน วันนี้นะคะมีมะม่วงหน้านี้มีมะม่วงออกเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะมะม่วงของมอคค่าคุณย่านี่เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆคะก็เลยจะเอามาทำการแปรรูปนะคะเพื่อนๆคะทำเป็นมะม่วงกวนนะคะเพื่อนๆคะหรือว่ามะม่วงกวนหรือว่ากวนมะม่วงอย่างเดียวกันนะคะเพื่อนๆคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆคะเราก็ไปเก็บมะม่วงของเราจากสวนจากต้นจากสวนที่เขาหล่นลงมานะคะ มาล้างน้ำให้สะอาด สองถึงสาม น้ำนะคะ แล้วก็เอามาฝานออกนะคะทำเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็เอาใช้นะคะ ช้อนขูดเอาเฉพาะเนื้อของเขานะคะ ให้หมดเลยนะคะ ขูดแล้วก็แล้วก็เมล็ดนี้ก็ขูดด้วยนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดทิ้งนะคะ เปลือกแล้วก็เมล็ดแล้วก็เอาทิ้งนะคะทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะทำง่ายๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรแบบโบราณโบราณนะคะเพื่อนๆคะ เราก็นำมะม่วงของเราที่เราขูดแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากปั่นก็ได้นะคะ หรือไม่ปั่นก็ได้นะคะ เอาไปต้มเลยนะคะ ต้มในไฟไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนะคะเพื่อนๆคะไฟไฟอ่อนค่ะ ไฟอ่อนไฟไฟไฟกลางแล้วก็ตอนที่จะสุกก็ค่อนไปทางอ่อนนะคะ ต้มไฟกลางนะคะเพื่อนๆคะ นี่นะคะ พอเราพอเรากวนต้มไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็กวนไปสักระยะหนึ่ง เราก็ตามด้วยเลยนะคะ ตามด้วยเกลือป่นสักหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ เราไม่ต้องใส่อะไรผสมเลยนะคะ สารกันบูดกันเสียก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อนๆคะ เราทำแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบโบราณโบราณเลยนะคะ เพื่อนๆคะ พอกวนไปสักระยะหนึ่งก็จะได้ที่โอ้โห กวนไปกวนมาสักหน่อยหนึ่งนี้กลิ่นหอมของมะม่วงสดๆจากต้นนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ เป็นกลิ่นธรรมชาติไม่ต้องแต่งสีหรือว่าแต่งรสเลยนะคะเพื่อนๆคะ เราจะใช้วัตถุดิบเป็นมะม่วงล้วนๆเลยไม่ต้องใส่อะไรมาผสมไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือว่าน้ำแบะแซก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราใส่มะม่วงอย่างเดียวแล้วก็เกลือป่นหนึ่งช้อนชาเองค่ะ กวนทั้งหมดนี่นะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก็พอนะคะเพื่อนๆคะ พอกวนเสร็จแล้วใช่ไหมก็หอมมากเลยค่ะ จะเป็นมะม่วงของเรานี่จะเป็นมะม่วงเบานะคะเพื่อนๆคะ รสชาติก็จะกลมกล่อมมาก จะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมของมะม่วงของมะม่วงจี๊ดเบานี้นะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆคะ รสชาตินี้จะหวานอมเปรี้ยวนะคะ จะหวานแล้วก็อมเปรี้ยวแต่เปรี้ยว เปรี้ยวกับหวานนี้คือคือหวานนี้น้อยกว่าเปรี้ยวนะคะ จะอร่อยมากเลยสาวๆที่ชอบไม่ไม่ทานไม่ทานเหมือนหวานนี่จะได้รสได้ใจเลยนะคะ จะเป็นเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆนะคะเพื่อนๆคะอร่อยมากเลยวิตามินซีนี้ยังไม่ขาดหายไปไหนเลยค่ะ เต็มร้อยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ พอกวนได้ที่แล้วก็สุกแล้วใช่ไหมคะสามสิบนาทีแล้วใช่ไหมคะแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ พอเย็นแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำการตากเลยนะคะก็ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ก็จะมีจานนะคะใส่จานนี้เขาจะเก็บง่ายหน่อยนะคะใส่จานนี้เวลาเราไปตากแดดนี้นะคะได้ได้ประมาณครึ่งวันนี้นะคะเราก็กลับด้านมานะคะ ตากทั้งหมดก็ประมาณสองวันเลยนะคะตากออกมาแล้วนะคะก็จะได้ความกลมกล่อมความเหนียวหนึบด้วยนะคะเพื่อนๆคะนี่ไงที่มอคค่าทำไว้คราวก่อนนะคะก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบแบบนี้เลยนะคะอันนี้ที่เป็นเขาแห้งแล้วนะคะสองวันที่แล้วนะนะคะลักษณะหน้าตาจะออกมาแบบนี้นะคะตรงที่หนาๆนี่คือเราเราใช้หนาเกินไปมันก็จะหนาเดี๋ยวมันจะนุ่มนะคะแต่บางนี่เขาก็จะกรอบอร่อยอร่อยหนึบหนึบเหมือนกันค่ะเราชอบแบบหนาก็ได้แบบบางก็ได้นะคะเพื่อนๆคะอร่อยทั้งสองอย่างเลยค่ะเนี่ยก็จะประมาณนี้พอตากสองวันแล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถเก็บในอุณหภูมิห้องได้ตั้งเจ็ดวันเลยนะคะถ้าหลังจากเจ็ดวันไปแล้วนะคะแล้วก็ใส่แช่ในตู้เย็นเลยนะคะเพื่อนๆคะจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะเพื่อนๆคะรับรองว่าอร่อยหอมมากแล้วก็ชื่นชมในฝีมือของตัวเองด้วยค่ะถ้าเราทำเองเราอร่อยเองแล้วก็จะสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆคะอย่าลืมทำทานกันนะคะเพื่อนๆคะมะม่วงหน้านี้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆคะส่วนที่มอคค่าทำไว้ก็มีเยอะนะคะยินดีแบ่งปันนะคะเพื่อนๆคะใครที่อยากชิมนะคะอยากชิมอยากได้ก็ทักมาเลยนะคะเพื่อนๆคะรับรองว่าอร่อยหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆคะเปรี้ยวอมหวานนะคะ เปรี้ยวมากกว่าหวานนะคะแต่อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะเพื่อนๆคะเราก็นำไปตากแดดเลยนะคะให้สักสองแดดเลยนะคะเพื่อนๆคะ คลิปนี้ก็มีของดีมีประโยชน์นะคะ นำการกวนมะม่วงตอนที่กวนนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะถ่ายให้ดูตอนที่เอามาจัดจะเตรียมตากแดดแล้วนะคะเพื่อนๆคะลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วพอสองวันลักษณะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็สามารถรับประทานได้หนึบหนึบหนึบเลยนะคะอือหืออร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆคะมีประโยชน์ด้วยวิตามินซีเยอะนะคะเพื่อนๆคะความหวานไม่เยอะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังให้จนจบ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ อย่าลืมมาชิมมะม่วงกวนกับคุณย่ามอคค่านะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ